Ferrari ภาพจำของหลายคนคงหนีไม่พ้นเสียงคำรามของเครื่อง V8 หรือ V12 และการขับเคลื่อนล้อหลังที่เป็นเอกลักษณ์ แต่ในช่วงปลายทศวรรษ 1980 Ferrari กลับสร้างบางสิ่งที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง รถคันนั้นคือ Ferrari 408 4RM มันคือรถต้นแบบขับเคลื่อน 4 ล้อคันแรกของ Ferrari Ferrari 408 4RM ได้เปิดตัวในปี 1987 ภายใต้การดูแลของวิศวกรอย่าง Mauro Forghieri จุดประสงค์ของโครงการนี้คือการทดลองระบบขับเคลื่อน 4 ล้อเป็นครั้งแรก เพื่อต้องการเพิ่มการยึดเกาะและความปลอดภัยในการควบคุมที่ดีขึ้น รถต้นแบบถูกสร้างออกมา 2 คัน โดยที่คันแรกใช้เป็นสีแดง โครงสร้างทำจากเหล็กสแตนเลสเชื่อม ส่วนคันที่ 2 ใช้สีเหลือง ใช้โครงอลูมิเนียมที่ยึดติดด้วยกาวแทน เพราะเป็นนวัตกรรมใหม่ในยุคนั้น ชื่อเรียก 408 ก็มาจากเครื่องยนต์ V8 ขนาด 4.0 ลิตร ที่ซ่อนอยู่ใต้ฝากระโปรง ให้กำลังราว 300 แรงม้า ส่งกำลังผ่านเกียร์ธรรมดา 5 สปีด และคลัตช์คู่ ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อของรถคันนี้เรียกว่า 4 Ruote Motrici หรือย่อว่า 4RM โดยแบ่งแรงบิดไปยังล้อหน้า 30%และล้อหลัง 70%ผ่านระบบไฮดรอลิกพิเศษ ช่วยให้รถยึดเกาะถนนได้เหนือกว่ารถขับเคลื่อนล้อหลังโดยทั่วไป